ชิตาบุญภู่วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านด้วยไมน์คราฟต์ภาค 16.0 แต่หนูยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยเนาะไม่เป็นไรหรอกโอเคเดี๋ยวเข้าไปกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกสิ่งของกันบล็อกบันไดบล็อกไม้แปรรูปนะบล็อกแบนไม้แปรรูปเหมือนกัน ประตูกระจก ดอกไม้ของตกแต่งนะ รั้วบล็อกอิฐ แต่เตียงสำหรับตอนนอนนะคะโอเคไปเรื่องเลย เริ่มแรกนะคะขออภัยนะคะโอเคแรกให้ วางบล็อกนี้1บล็อก เว้นไป2นะคะ นี่วางนี้ แล้วก็วาง บล็อกเดินเส้นทางแล้วค่ะตรงนี้เลยโอเคแล้วก็ วางขึ้นไปเรื่อยๆประมาณ3ขั้นหรือเอาประมาณ5ขั้นก็พอนะคะ วางนี้เลย อ้าวขอโทษนะคะเอาไป เอา วีนว่ะ เอา โอเค ก็วางนี้ไปเรื่อยๆนะ ก่อนจะครบ6ขั้น เอาประมาณ4ขั้นพอก็ได้ค่ะเอา4ขั้นพอ โอเค4ขั้นพอนะคะแล้วแต่ทุกคนเราจะเอา4กี่ขั้นนะคะแล้วแต่ทุกคนนะ เพราะไม่เกี่ยวกับหนู อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ ให้ทุกคนเอากระจกมานะคะ วางไว้เลย พอสังเกตได้ไหม อ่ะวางเรื่อยๆนะ อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว เริ่มแรกครั้งที่2ก็คือ เว้นประมาณสักตั้งแต่จุดนี้มาก็นับไปเลยตั้งแต่จุดนี้มาค่ะอย่างนี้โอเคนะคะ นับหนึ่งบล็อกแล้ว วางไป สักประมาณ1 2 3 4 4ให้มันเท่ากับบันไดค่ะแล้วก็เว้นไป3บล็อกนะคะ1 2 3โอเคเว้นไป3บล็อกแล้วก็4 บล็อกนะคะเสา แล้วก็เว้นไปเหมือนเดิม1 2 3 4ตรงนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4โอเคแล้วก็วางไปเลย วางไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวางอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่วันนี้เราก็จะมาทำขั้นบันไดเช่นเดิม ขึ้นไปอีกนิดนะคะ โอเค ขึ้นไป4บล็อกเหมือนเดิม 4ขั้นแล้วกัน ตอนนี้3ขั้นอยู่เลยนะ ต้องให้ครบ4แต่นี่ก็จะ2มัน อ่ะเล่น3เลย งั้นขออภัยนะคะ เล่น เอา3ไปเลยค่ะ 3บันไดนะคะ 3ขั้นบันไดเลย สิ่งที่ผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะไม่สวยอย่างที่ทุกคนคิดก็ได้ ตรงนี้ก็ทุบออกนะคะ เพราะว่ามัน ครบไปแล้วอะ2บันได โอเค ขออภัยด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ โอเค แล้วก็วางบล็อกไม้ตามนี้ไปเลย ตามขั้นบันไดนะคะ เดี๋ยวก็จะวาง กระจกอย่างนั้น แต่เราต้องวางบล็อกไม้ครบ4มุมอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะวางกระจกกันเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้วขั้นบันไดบ้านเรา <laughs> เห็นถ้าสมมติว่า คนตรงนี้นะคะ เราก็ตั้งเสาตามเงานี้เลย ตั้งเสาตรงบันไดนะคะ เพื่อความสวยงาม ให้มันตรงเล็งตรงเสาเนี่ยค่ะ ตรงเสาตรงนี้ทำบันไดเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็วางตามหนูเลย นับไปเลยนะคะ ตรงนี้โอเค ขึ้นมา1บล็อก นับเริ่ม1ตรงนี้นะคะ บล็อกนี้นะคะ1แล้วก็ทุบบล็อกนี้ออก ก็ได้1บล็อกแล้วใช่ไหมเอาไป5บล็อกเลยค่ะ 2 3 4 5 อันนี้3บล็อกนะคะ 1 2 3ตรงนี้ก็เว้นมาค่ะ แล้วก็ตัดนี้ออก แล้วก็เป็น1แล้วใช่ไหม2ค่ะ เอาไปซื้อ2บล็อกก็พอ เอา3ดีกว่า เอา3บล็อก โอเค แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดออกของกัน ถ้าตรงนี้แบตหมดก็ขออภัย เอาไป part หน้านะคะ ขอ part ที่1แล้วก็ยาวไปเลยค่ะ ไปประมาณ10บล็อกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10ยาวมา10บล็อกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดเหมือนเดิม ตัดเข้ามา ขอโทษนะคะ เอาไป โอเค แล้วก็ตัดตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยาวมาเลย ขออภัยนะคะ ถ้าสมมติไม่สวยอันไหนหรือผิดพลาดอะไร ก็ขออภัยด้วย โอเคนะคะ
ตัดออก โอเค นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะ
นะคะ
ให้วางเสาตามมุมต่างๆเลยค่ะ
มุมอย่างนี้ก็วางอย่างนี้เลย
วางไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ก็วางเรียบร้อยนะคะ ส่วนมุมที่ใกล้ๆกันก็วางเป็น2บล็อกอย่างนี้เลยทุกคนเห็นนะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะมาวาง พื้นรองนะคะ อย่างนี้ โอเค วางกันไปเลยด้วยบล็อกแบบนี้เองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมันก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างตัวบ้านกันเลย
ดีกว่า เริ่มแรกวาง2บล็อกอย่างนี้ให้มันตรงกันนั้นนะคะ โอเค แล้วก็วางอีก1บล็อก ให้มันตรงกับรั้วเหล็กนะคะ เอ้ย รั้วกระจกขออภัย โอเค แล้วก็วางยาวมาเลย สิ่งอันนี้ขออภัยด้วยนะคะ มันไม่ค่อยสวย จะมืดปะ อ๋อ จะมืดนะคะ ขออภัย เดี๋ยวขอนอนแป๊บนึง โอเค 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 ยังไม่นอนก็ได้ ขอให้มันมืดสนิท โอเค ตอนนี้ไม่ต้องก็ได้นะคะ ลืมตัว โทษที โอเค แล้วก็วางยาวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนพอเห็นเนาะ เห็นเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ ก็วางอย่างนี้ได้เรียบ
ร้อยละ เดี๋ยวพี่ขอเติมไฟนิดนึงนะคะ
เปลี่ยนจากดอกไม้ก่อน
แล้วกัน
เพื่อให้เด็กๆเห็นนะคะ เห็นไหม สว่างใช่ปะ
โอเค
พี่ก็ขี้เกียจนอนกันนะ
โอเค นอนก็ได้
เพื่อความสว่าง
โอเค เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสร้างเหมือนเดิม แค่นี้แล้วใช่ไหม เราก็ต่อไปเลย อย่างนี้ 1บล็อก 4บล็อกเหมือนเดิม 1บล็อก 2บล็อก 3บล็อก 4บล็อก 1บล็อก 2บล็อก 4บล็อก เก็บ เดี๋ยว นับก่อนไป 10บล็อกผิดแล้วขอโทษนะคะ กี่บล็อกกันแล้วเนี่ย 1 2 3 4 โอเค 4นะคะ โอเค เดี๋ยวเราได้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ 1 2 อันนี้ 1ข้างล่างสุดนะคะ แล้วก็2 แล้วก็ 3 4 เข็มก็จะเท่ากันอย่างนี้นะ แล้วก็ปิดอย่างนี้เลย เราจะให้น้องๆทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงมุมก็ปิดอย่างนี้เลย
ทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ ก็ได้อย่างนี้แล้ว ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวสอนเลยด้วยกัน โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกให้เราวาง1บล็อก
2บล็อก 3บล็อก 2
เดี๋ยว อันนี้ก็ต้องเป็นนี่ นี่ นี่ ทุกคนพอสังเกตได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาวางนี้เลย วางบันไดอย่างนี้ พอนึกออกไหม ขอโทษนะคะ อภัยด้วย ทุบอันนี้ออกแล้วก็อย่างนี้เลยนะคะบล็อกขึ้นอย่างนี้เลย ขออภัยนะคะที่ทำผิดเมื่อกี้ ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยชอบ Minecraft นะ แต่หนูก็อยากให้เด็กน้องๆรู้วิธีการสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้ปั๊บ ก็บันไดคว่ำนะคะ ได้กันหรือเปล่า คงจะได้กันเนาะ ง่ายดี ก็ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้ก็จะยากอยู่เพราะว่าด้านนี้
มันมีอะไรดักอยู่นะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เห็นไหม พอชัดไหม โอเคนะคะ
ใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่อีกทีนะคะ โอ้ย เป็นไรไหมครับป้าเฮ้ย ขออภัยมากๆค่ะ ขออภัยมากๆ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมากๆเลย อภัยให้ด้วย เนี่ย พี่ไม่ชอบตอนอย่างนี้เลย มันยังไงอะ ถ้าเป็นน้อง
น้องเป็นเกม Minecraft น้องก็ไม่ชอบเนาะ พี่ยังไม่ชอบเลย
ตรงนี้นะคะ ให้น้องวางบล็อกนี้ลงไป แล้วก็น้องก็วางอย่างนี้
เลยนะ
บันไดกลับด้านนี้
โอเค
แล้วหนูก็วางบล็อกบันไดที่ติดตรง
นี้นะคะ
ทุกคนสังเกตได้ไหม
โอเคนะคะ
เดี๋ยวก็เหลือด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนตรงนี้
ให้วางเหมือนเดิม
เนี่ย เราวางอย่างนี้ไปเลยดีกว่า ขี้เกียจทุบขี้เกียจอะไรละ โอเค อย่างนี้ หนึ่ง โอ้ น่าเบื่อว่ะ หนึ่งละ สอง ถ้าเป็นน้องน้องเบื่อไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกัน พี่เกลียดแบบนี้มาก พี่แทบไม่อยากจะเล่นแล้ว แต่ก็ต้องทำให้น้องๆดู หรือพี่ๆนะคะ โอเค แค่นี้เรียบร้อยปั๊บ
ก็วางไปอย่างนี้อีกทีนึง โอ้ย ไม่ชอบเลยแบบนี้ มันแหลกอะค่ะ เพราะว่ามันคงเกี่ยวกับเครื่อง อาจจะไม่
รับ
ต้อนรับแบบเกมแบบนี้ก็ได้นะ หนูก็ไม่เข้าใจทำไมต้องแหลกวะ มันน่าเบื่อ โอเค ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ขออภัยมากๆ ขอโทษด้วย
ขอโทษนะคะ โอ้แหลกชิบหายอะไรจริงจังเนี่ย
ขออภัยที่พูดคำหยาบ มันโมโหจริงๆ
โอเคก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็วางเหมือนเดิมเอาบล็อกกันวาง แล้วก็นี้นะคะ ซ้ำอีกโอเค ก็เยอะ โอเคก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ก็ลืมไป อย่างนี้ไปเลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ขอไป ตรงนี้ก็ตัดออกหน่อยนะคะเพราะว่าเราต้องทำนี้ เพื่อให้มันติดตรงนี้ออกนะ ตรงไหนผิดพลาดอะไรเปล่าช่วยสังเกต
ให้หน่อยนะ เดี๋ยวไปสร้างหลังคากันเลย ค่อยภาค2นะคะ เพราะภาค1มีคนต้องการโทรศัพท์อย่างด่วน โอเคแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย บาย